คลาสนี้เองก็แนะนำสำหรับคนที่มีความสนใจหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลนะคะได้รับความรู้เปิดประสบการณ์ เปิดโลกเกี่ยวกับ Data เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยังใหม่สำหรับพี่ด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อทิยากรสุปินะค่ะ เป็น HR Director ค่ะ จริงๆเราที่เลือกเรียนคอร์สนี้เพราะว่าเรามั่นใจในสถาบัน แล้วก็วิทยากรผู้สอนอย่างเงี้ยค่ะ มีความเชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะ แล้วก็เป็นสถาบันชั้นนำด้วยค่ะ คาดหวังว่าจะได้รับความรู้ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับ Data Analytics มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยังใหม่สำหรับพี่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนะคะเพื่อนร่วมคลาสเองหรือว่า speaker เองหรือว่าอาจารย์ในคลาสต้องบอกว่าทุกคนน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเอง ที่สำคัญก็คือให้ความช่วยเหลืออธิบาย แล้วก็สร้างความเข้าใจให้เราได้แบบมากขึ้นนะคะที่เราอาจจะไม่ได้มีพื้นฐานหรือว่าประสบการณ์ทางด้านนี้มากนักได้รับความรู้เปิดประสบการณ์ เปิดโลกเกี่ยวกับ Data แล้วที่สำคัญก็คือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอ๋อคนที่ทำ Data Analytics มีอีกหลาย ๆ ฟังก์ชันงาน แล้วก็คนที่ทำ Data Analytics เนี่ยก็มีหลากหลายด้วยอะไรเงี้ยค่ะ คลาสนี้เองก็แนะนำสำหรับคนที่มีความสนใจหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการใช้ข้อมูลนะคะเขาเรียกว่าเพิ่มความรู้ของตัวเองได้มากขึ้นค่ะ